หลอนหน่อยมั้ยล่ะ เรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า ของรักของหวง สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่านัท เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเจอกับตัวเองจริงๆ แต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้น จนถึงวันนี้ ผมยังจำความหลอนนั้นได้ทุกวินาที ผมทำงานเป็นช่างซ่อมของเก่า เรียกง่ายๆว่า รับซื้อของเก่า ขายของสะสม และบางทีก็ไปเคลียร์ห้องเก่าให้คนที่มาจ้าง ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่แล้ว อพาร์ตเมนต์ที่คนย้ายออกไป หรือแม้แต่ห้องของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว คืนหนึ่ง ผมได้รับโทรศัพท์จากลูกค้าคนหนึ่ง เขาบอกว่าพี่สาวของเขาเพิ่งเสียชีวิตไป เลยอยากให้ผมไปช่วยเคลียร์ห้องให้หน่อย เขาย้ำเสียงแข็งว่า ให้เก็บแต่ของที่ขายได้ไปก็พอ ส่วนของที่มันไม่มีค่าอะไร ก็ให้เอาไปทิ้งได้เลย พอได้ยินที่เขาบอก ผมก็ได้รับปากไป เพราะมันก็เป็นงานปกติที่ผมทำประจำด้วย วันรุ่งขึ้น ผมกับเพื่อนอีก2 คน ก็เข้าไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งนั้น มันเป็นตึกเก่าๆ ที่บรรยากาศเงียบจนผิดปกติ เหมือนทั้งตึก มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่ห้องเท่านั้น เมื่อเข้าไปในห้อง สิ่งแรกที่สะดุดตาของผมก็คือ ในห้องมันเต็มไปด้วยของสะสมโบราณมากมาย ทั้งตุ๊กตาเก่าๆ เครื่องประดับ หนังสือเล่มหนาๆที่ขาดวิ่น และที่สำคัญคือ มันมีกล่องไม้สักที่แกะสลักอย่างสวยงามใบหนึ่ง ตั้งอยู่กลางห้องอย่างเด่นชัด พอเห็นแบบนั้น เพื่อนของผมที่ชื่อเบียร์ ก็หัวเราะแล้วพูดว่า โชคดีจริงๆ ของพวกนี้ขายได้เป็นหมื่นเลยนะนัท แค่กล่องไม้นี่ ก็ไม่ต่ำกว่า 30,000 แล้วมั้ง พอได้ยินที่เบียร์พูด ผมก็พยักหน้า แต่ในใจของผมกลับรู้สึกแปลกๆ เหมือนมันมีสายตาของใครบางคนกำลังจับจ้องมาที่ผมตลอดเวลา แม้ในห้องจะเงียบสนิท แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ตรงมุมของห้อง จากนั้น พวกเราก็ช่วยกันขนของออกมา ทั้งตู้เสื้อผ้า เครื่องประดับ และหนังสือเก่าๆ จนกระทั่งมาถึงกล่องไม้ใบนั้น ตอนที่ผมเอื้อมมือไปจับ อยู่ดีๆ มันก็มีลมเย็นพัดวูบเข้ามาในห้อง ทั้งๆที่ประตูปิดสนิท และไม่มีหน้าต่างเปิดเลยแม้แต่บานเดียว พอเป็นแบบนั้น ผมก็ได้ถามกับเพื่อนไป ว่ารู้สึกเหมือนกันไหม แต่เบียร์มันก็หัวเราะ แล้วบอกว่า อย่าคิดมากน่า ลมมันอาจจะรั่วมาจากตรงไหนสักที่แหละ ถึงเบียร์มันจะว่าแบบนั้น แต่ผมก็สังเกตเห็นว่า ตรงข้างกล่องไม้ มันมีรอยยาวๆ ขูดเป็นทางลึกอยู่หลายรอย คืนนั้น หลังจากที่กลับมาถึงบ้าน ผมก็เอากล่องไม้ใบนั้นมาเก็บไว้ที่ร้าน ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะลองทำความสะอาดแล้วประกาศขายออนไลน์ แต่ทันทีที่วางกล่องลงบนโต๊ะ ผมกลับได้ยินเสียงของผู้หญิง กระซิบมาเบาๆที่ข้างหู เสียงนั้นมันแผ่วเหมือนลม แต่ชัดเจนจนผมขนลุกไปทั้งตัว เสียงนั้นพูดเพียงว่า คืนของกูมา ผมสะดุ้งหันขวับไปมองรอบๆร้าน แต่มันก็ไม่เห็นมีใคร ตอนนั้น ผมเลยรีบปิดร้าน แล้วพยายามคิดในใจว่า อาจเป็นเพราะความเหนื่อย จึงอยากจะรีบไปพัก แต่คืนนั้นเอง ตอนที่ผมนอนหลับไปได้ไม่นาน ผมก็ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอหน้าซีดเหมือนศพ ใส่ชุดนอนเก่าๆที่ขาดวิ่น ผมยาวปรกหน้า เธอชี้มาที่ผม แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นยะเยือกว่า เอาของกูคืนมา ไม่งั้น กูจะทำให้มึงตาย เช้าวันต่อมา ตอนที่ผมตื่นขึ้นมา ก็พบว่ามีรอยข่วนยาวๆอยู่เต็มแขนไปหมด เหมือนกับโดนเล็บใครบางคนมากรีด ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า การที่ผมเอาของกลับมา มันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หรือเปล่า วันนั้น หลังจากที่ผมตื่นขึ้นมาเจอรอยข่วน ใจผมก็เริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับ เพราะเอาแต่คิดเรื่องที่เจอ แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจ วันนั้นผมเลยพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่ในระหว่างที่นั่งกินข้าวเช้า อยู่ๆ โทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้นมา เบอร์ที่โชว์เป็นเบอร์แปลกๆไม่มีชื่อต้นทาง พอผมกดรับสายไป สิ่งที่ได้ยิน มีแค่เสียงของผู้หญิงที่หอบหายใจเบาๆ แล้วตามมาด้วยประโยคสั้นๆว่า คืนของกูมาเดี๋ยวนี้ จากนั้นสายก็ตัดไปทันที ผมมือสั่นจนช้อนหลุดจากมือ รีบหันไปดูที่โต๊ะทำงานตรงร้าน ก็เห็นว่า กล่องไม้นั่นยังวางอยู่เหมือนเดิม แต่ผมสังเกตเห็นบางอย่างเพิ่มขึ้นมา บนฝากล่อง มันมีรอยขีดใหม่ๆเป็นทางยาว ทั้งๆที่เมื่อคืนผมจำได้ว่ามันยังไม่มี เย็นวันนั้น ผมเลยตัดสินใจโทรไปหาเบียร์ เพื่อนที่ไปช่วยขนของมาด้วยกัน ผมเล่าให้มันฟังว่าผมเจออะไรบ้าง แต่เบียร์มันกลับหัวเราะ แล้วบอกว่า มึงนี่คิดมากจริง มันเป็นแค่ของเก่าๆเอง แล้วมันก็ได้วางสายไป แต่ยังไม่ข้ามวันเลย เบียร์มันก็โทรกลับมาหาผมด้วยเสียงสั่นๆ และเล่าว่า ตอนที่มันนอนหลับไป มันฝันถึงผู้หญิงหน้าซีดๆ มานั่งมองหน้ามันทั้งคืน พอผมได้ยินที่มันเล่าเท่านั้นแหละ ผมก็ขนลุกซู่ทันที เพราะมันไม่ใช่แค่ผมแล้วที่เจอ แต่เพื่อนผมก็เริ่มถูกหลอกเหมือนกัน หลังจากนั้นทุกคืน ผมก็มักจะฝันเห็นผู้หญิงคนเดิม มานั่งอยู่ปลายเตียง เธอไม่พูดอะไรเลย นอกจากประโยคเดียวซ้ำๆว่า คืนของกูมา และทุกครั้งที่ผมตื่นขึ้นมา ร่างกายของผม มันก็จะมีรอยข่วนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเธอคอยตอกย้ำว่า ถ้าผมยังดื้อไม่ยอมคืนกล่องใบนั้น ผมอาจจะโดนหนักกว่านี้อีก จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมได้ยินเสียงเคาะดังมาจากในร้านตอนตี 2 ตอนนั้นผมนอนเล่นอยู่ชั้นบน ใจหนึ่งก็ไม่อยากลงไปดู แต่เหมือนมันมีแรงบางอย่าง มาบังคับให้ผมต้องเดินลงไปดู พอลงมาถึง ผมก็เห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า ฝากล่องไม้มันเปิดออกเอง ทั้งที่มันล็อกด้วยกุญแจไว้ พอเดินไปดูใกล้ๆ ก็เห็นว่า ภายในกล่องมันมีสร้อยคอเส้นหนึ่งอยู่ข้างใน ทันทีที่ผมมองไปที่มัน เสียงของผู้หญิงก็ดังขึ้นที่ข้างหู ว่า อย่ายุ่งกับของของกู ผมสะดุ้งเฮือก หันขวับไปมองรอบๆ แล้วทันใดนั้น ผมก็เห็น เงาของผู้หญิง ยืนอยู่ตรงมุมของห้อง เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา เผยให้เห็น ดวงตาที่ขาวโพลน ผมยุ่งพันกันไปหมด ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยข่วน เธอจ้องมาที่ผม ด้วยแววตาที่โกรธเกรี้ยวสุดขีด พอเห็นแบบนั้น ผมก็ตกใจร้องโวยวาย จนหมดสติล้มไปทั้งยืน เช้าวันถัดมา พอได้สติ ผมก็รีบไปหาญาติของผู้ตายทันที พอไปถึง ผมก็ได้ถามเขาว่า พี่สาวคุณมีอะไรที่เขาหวงเป็นพิเศษไหม พร้อมกับเล่าสิ่งที่เจอให้ฟัง พอฟังจบ ญาติคนนั้นเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจหนักๆ แล้วพูดว่า สร้อยคอเส้นนั้น เขาได้มาจากแม่ของเขา ที่เขาบอกอยู่เสมอว่า ต่อให้เขาตาย เขาก็ไม่ให้ใครแตะเด็ดขาด พอเล่าจบ ผมก็น่าเสียทันที เพราะใช่แล้วครับ มันคือสร้อยที่อยู่ในกล่องนั่นเอง หลังจากที่คุยกับญาติคนนั้นจบ เขาก็ได้บอกกับผมว่า เขาจะไม่รับสร้อยนั้น ให้นำไปขายหรือทิ้งก็ตามแต่เลย แต่หลังจากที่ผมกลับมา วันนั้น เรื่องราวมันกลับยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ เพื่อนของผมอีกคน ที่ได้มาช่วยขนของในวันนั้น ได้เกิดอุบัติเหตุ ลื่นตกบันไดหัวฟาดพื้น จนต้องหามส่งโรงพยาบาล และก่อนที่จะสลบไป มันก็ได้บอกกับผมว่า ผู้หญิงคนนั้นมันมาดึงขากู ตอนนั้นเอง ผมก็รู้แล้วครับว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นอีกต่อไปแล้ว วิญญาณเจ้าของสร้อยคอเส้นนั้น เขาไม่ยอมปล่อยให้ใคร แตะต้องของรักของหวงของเธอเด็ดขาด และตอนนี้ เธอก็กำลังตามผมอยู่ทุกฝีก้าว หลังจากที่เพื่อนของผมต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะอุบัติเหตุประหลาด ผมก็แทบไม่เป็นอันกินอันนอนแล้วครับ เพราะทุกคืนที่ผมนอน ผู้หญิงคนนั้นก็จะตามมา ยืนอยู่ตรงปลายเตียง จ้องผมด้วยสายตาที่เกลียดชัง เธอไม่เคยพูดอะไรอย่างอื่นเลย เธอพูดแต่คำว่า คืนของกูมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเสียงนั้นมันติดอยู่ในหัวผมตลอดเวลา ผมทนไม่ไหวแล้วครับ เลยลองไปปรึกษาพระที่วัดใกล้ๆบ้าน ตอนที่เล่าให้ท่านฟังว่า ผมไปเจอกล่องไม้ใบหนึ่ง และเจอสร้อยคออยู่ข้างใน พระท่านก็พยักหน้าเบาๆแล้วบอกว่า ของบางอย่าง มันไม่ใช่ของที่จะเก็บไว้ขายนะโยม โดยเฉพาะถ้าเจ้าของเขาตั้งจิตไว้แรงๆ ว่าไม่ให้ใครแตะต้อง ถึงตายไปแล้วก็ตาม ผมถามกลับไปทันทีว่า แล้วผมควรทำยังไงดีครับหลวงพ่อ ท่านก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า เอาไปคืนให้เขา ตรงที่ไปเอามานั่นแหละ ไม่งั้นเขาก็จะตามไม่หยุด พอได้ข้อสรุปแล้ว ผมก็กราบลาหลวงพ่อ แล้วก็กลับมาที่ร้าน ตั้งใจว่าจะเอาสร้อยคอไปคืน แต่สิ่งที่ผมเห็น มันก็ทำให้ขาผมแทบทรุด เพราะสร้อยคอที่เคยอยู่ในกล่อง มันหายไปแล้ว ทั้งๆที่ผมจำได้ว่า เมื่อคืนก่อนยังวางอยู่ตรงนั้น ผมแทบจะรื้อร้านหาจนเละ แต่สุดท้ายมันก็ไม่เจอ คืนนั้นเอง ผมไม่กล้านอนบนเตียง เลยนั่งพิงกำแพงอยู่จนดึก แต่ประมาณตี 3กว่าๆผมได้ยินเสียงกรุ้งกริ้งเบาๆ ดังมาจากข้างหู เหมือนเสียงโลหะกระทบกัน พอหันไปมอง ผมก็เห็นสร้อยคอเส้นนั้นลอยอยู่กลางอากาศ ตรงหน้าของผม และที่น่ากลัวกว่านั้น คือมีมือผู้หญิงซีดๆ ยื่นออกมาจากความมืด จับสร้อยคอเส้นนั้นไว้แน่น ผมร้องลั่นด้วยความตกใจ แต่ทันใดนั้นเอง ผู้หญิงผมยาวหน้าซีดคนนั้น ก็โผล่ออกมาทั้งตัว เธอยืนอยู่ห่างจากผมไม่ถึง2 ก้าว ผมยาวรุงรังปรกหน้า ดวงตาขาวโพลน ปากแสยะยิ้มกว้าง จนเห็นฟันดำๆทั้งปาก เธอกระซิบเสียงต่ำ จนเหมือนคำรามว่า ของของกู เอามันไปคืนซะ จากนั้น ไฟในห้องก็ดับพรึบลงทันที ทั้งห้องมืดสนิท เหลือแค่เงาของเธอ ที่ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ทีละก้าว ทุกครั้งที่เธอก้าวมา เสียงของสร้อยคอ ก็ดังตามมาเหมือนเสียงโซ่ ผมได้แต่นั่งกอดเข่าตัวสั่น ไม่กล้าขยับหนีเลยแม้แต่นิดเดียว จนเธอยื่นหน้ามาใกล้ๆ ใบหน้าซีดๆนั้นแทบจะแนบกับผม เธอกระซิบซ้ำอีกครั้ง ถ้ามึงยังไม่คืน กูจะเอาชีวิตมึง จากนั้น ภาพของผมก็ดับวูบไป จนถึงตอนเย็นของอีกวัน ผมถึงได้สติ พอตื่นขึ้นมา ผมก็รีบลงไป เพื่อจะหาสร้อยเส้นนั้นอีกรอบ แต่พอลงไปถึง ผมก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เพราะสร้อยเส้นนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม อย่างกับไม่เคยถูกขยับเลย ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับว่า ไม่ว่าจะพยายามหลบหรือหนียังไง เธอจะไม่หยุดตามหลอกตามหลอนผมเด็ดขาด จนกว่าผมจะเอาของไปคืนให้เธอ คืนนั้นเอง ผมก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุดในชีวิตครับ คือผมจะเอาของกลับไปที่ห้องเก่าที่เธอตาย จากนั้นผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับไปที่ตึกอพาร์ตเมนต์เก่าๆ ที่เราเคยเข้าไปเคลียร์ห้องวันแรก ถนนตอนนั้นมันเงียบผิดปกติครับ มีแค่แสงไฟสลัวๆ จากเสาไฟข้างทางเป็นระยะ ลมที่พัดมาก็ไม่ใช่ลมธรรมดา มันหนาวยะเยือก จนผมรู้สึกเหมือนขี่รถฝ่าไอเย็นจากตู้แช่แข็งยังไงอย่างนั้น พอถึงตึกเก่า ความเงียบก็ยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่ครับ ทั้งตึกดูเหมือนไร้ชีวิต ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า หรือเสียงคนเดินผ่านเลย ผมยืนอยู่หน้าประตูเหล็กของตึกนั้น ในมือก็กำถุงผ้าที่ห่อสร้อยเอาไว้แน่น จนเหงื่อซึมออกมาเต็มฝ่ามือ ทันใดนั้นเอง ผมก็รู้สึกเหมือนมีลมพัดวูบจากข้างในตึกออกมา ทั้งที่ประตูยังปิดสนิทอยู่ ผมเดินขึ้นบันไดทีละขั้น เสียงเหล็กเก่าลั่นเอียดอาร์ตตามแรงกดของเท้า แสงไฟในตึกก็กระพริบติดติดดับดับ เหมือนจะดับสนิทได้ทุกเมื่อ ยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ กลิ่นอับชื้นก็ยิ่งแรงขึ้น ผสมกับกลิ่นเหม็นสาบจนแทบจะอาเจียน ในที่สุด ผมก็ได้มาหยุดอยู่หน้าห้องของเธอ ประตูไม้บานเก่า ยังคงปิดสนิทเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่คราวนี้ ผมแน่ใจว่ามันมีใครบางคน ยืนรออยู่ข้างใน เพราะผมได้ยินเสียงฝีเท้า เดินวนไปมา ทั้งๆที่ผมยังไม่ได้เปิดประตูเลย มือของผมสั่น จนแทบไขกุญแจไม่เข้า แต่ทันทีที่ประตูเปิดออก ลมเย็นจัดก็พัดวูบออกมา ชนหน้าของผมแรงจนแทบหงายหลัง ข้างในห้องมืดสนิท แต่ผมก็มองเห็นเงาของผู้หญิง ยืนอยู่กลางห้องห่างไปไม่กี่ก้าว เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ ผมที่ปิดบังหน้าถูกลมพัดปลิวออกไป เผยให้เห็นใบหน้าซีดขาว ดวงตาขาวโพลน ปากที่ฉีกยิ้มกว้างจนผิดรูป แล้วเธอก็ชี้มาที่ผม ก่อนจะพูดว่า รีบเอามาคืนได้แล้ว ตอนนั้น หัวใจผมเต้นแรง จนแทบจะทะลุอกออกมาเลยครับ มือที่ถือถุงผ้าก็สั่นไม่หยุด ผมยืนตัวสั่นอยู่กลางห้องนั้น มือก็กำถุงผ้าที่ห่อสร้อยคอแน่น ก่อนจะค่อยๆก้าวไปวางถุงผ้าลงตรงกลางห้อง เสียงฝีเท้าของผมกระทบพื้นไม้ดังเอียดอาร์ตในความเงียบ จนยิ่งทำให้บรรยากาศกดดัน ทันทีที่ผมวางถุงผ้าลง ลมเย็นในห้องก็หยุดนิ่งกระทันหัน เหมือนเวลาโดนหยุดไว้ พอวางของลงที่พื้น ถุงผ้าก็ขยับเอง ค่อยๆคลี่ออก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นแก่อยู่ จนสร้อยคอเส้นนั้นเผยออกมาให้เห็นชัดเจน แล้วสร้อยคอก็ลอยขึ้นกลางอากาศเองต่อหน้าต่อตาผม เลื่อนไปหาผู้หญิงคนนั้น เธอเอามือซีดๆคว้ามันไว้แน่น ก่อนจะค่อยๆสวมเข้าที่คอตัวเอง ทันใดนั้น ร่างของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป จากผู้หญิงที่ผมยุ่ง หน้าซีด ก็ค่อยๆกลายเป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวย ผมยาวดำเงางามในชุดนอนสีอ่อน เธอมองหน้าของผม น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ก่อนจะพูดเสียงสั่นๆว่า ขอบใจนะ ที่เอาของมาคืน พอพูดจบ ร่างของเธอก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตาผม เหลือไว้แค่กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิ ที่ลอยฟุ้งอยู่ในห้องชั่วขณะหนึ่ง หลังจากวันนั้นมา ผมก็ไม่เคยเจอเธออีกเลยครับ ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีรอยข่วน ไม่มีฝันร้าย ทุกอย่างเงียบสงบลง เหมือนเรื่องทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้น และนี่ก็คือเรื่องของผมครับ สุดท้าย ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ฝันดีครับ